วันนี้คุณยังหัวเราะได้ใช่ไหม เพราะเงินเดือนยังออกตรงเวลา เพราะยังมีแรงทำงาน เพราะยังคิดว่าชีวิตยังอีกไกล แต่ผมอยากถามคุณแค่คำเดียว ถ้าวันหนึ่ง คุณไม่มีแรงทำงานอีกแล้ว เสียงหัวเราะวันนี้ยังจะเหลืออยู่ไหม ลองจินตนาการถึงวันหนึ่ง วันที่คุณตื่นเช้ามา แต่ไม่มีที่ให้ไป ไม่มีเงินเดือนเข้าบัญชี ไม่มีใครโทรมาชวนไปกินข้าว เพราะทุกคนยังยุ่งกับชีวิตของเขา และคุณเหลือเพียงความเงียบ กับคำถามในใจว่า แล้วชีวิตหลังจากนี้ ฉันจะอยู่ยังไง ความจริงคือ ไม่มีใครหนีคำว่าแก่ได้ แต่มีคนไม่มากที่เตรียมพร้อมสำหรับมัน คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตทำงานเพื่อเงิน แต่ไม่เคยใช้เวลาให้เงินทำงานแทน เราใช้แรงกายแลกเงินทุกวัน จนวันหนึ่ง ไม่มีแรงจะแลกแล้ว ถึงค่อยรู้ว่า ไม่มีอะไรเหลือเลย อย่าหัวเราะเยาะคนที่เตรียมเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะวันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า พวกเขาหัวเราะได้ เพราะไม่กลัวพรุ่งนี้ ในขณะที่หลายคนยังหัวเราะได้วันนี้ แต่ไม่รู้เลยว่า อีกสิบปีข้างหน้า อาจต้องนั่งร้องไห้กับความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้ คลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังจนจบ เพราะมันอาจเป็นเสียงเตือนที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณ จากคนที่ทำงานหนัก แต่ไม่มีอะไรเหลือ ให้กลายเป็นคนที่วางแผนเป็น และมีความสุขในวันที่ไม่ต้องวิ่งหาเงินอีกต่อไป วันนี้คุณยังหัวเราะได้ แต่ถ้าไม่มีเงินเกษียณ วันนั้นคุณอาจร้องไห้
หนึ่ง ความจริงที่คนไม่อยากฟัง ความจริงข้อแรกของชีวิตคือ ไม่มีใครหนีคำว่าแก่ได้ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เดือนละหมื่น หรือเดือนละแสน วันหนึ่ง คุณก็จะถึงวันที่เงินหยุดไหลเข้า แต่ค่าใช้จ่ายยังคงอยู่เหมือนเดิม หลายคนไม่ชอบฟังเรื่องเกษียณ เพราะมันทำให้รู้สึกแก่ รู้สึกกลัว แต่การไม่พูดถึงไม่ได้ทำให้มันหายไป มันแค่ทำให้คุณไม่ทันตั้งตัว เมื่อวันนั้นมาถึง วันนี้คุณอาจยังคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บ แต่รู้ไหม เวลามันเดินเร็วกว่าที่คิด หนึ่งปีผ่านไปเหมือนเสี้ยววินาที คุณหันกลับมาอีกที ก็พบว่า อายุเขาเลขสี่แล้ว แต่เงินเก็บยังไม่ถึงแสน หรืออายุ ห้าสิบ แล้ว แต่ยังต้องผ่อนรถ ผ่อนบ้าน และมีบัตรเครดิตเต็มทุกใบ และนั่นคือกับดักเงียบๆที่กลืนชีวิตคนทำงานจำนวนมาก สถิติจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปีล่าสุดบอกว่า กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยหลังเกษียณ ไม่มีเงินออมเลย อีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มีเงินเก็บไม่ถึง หนึ่งแสน บาท และมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ที่มีเงินพอใช้ไปจนตาย โดยไม่พึ่งลูกหลาน ลองคิดดูสิครับ หลังเกษียณไปแล้ว ยี่สิบ ปี ถ้าคุณอยากมีชีวิตแค่เดือนละหมื่นบาท คุณต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย สองจุดสี่ ล้านบาท และถ้าคุณอยากมีชีวิตที่สบายกว่านั้น มีเงินเที่ยว มีเงินรักษา คุณอาจต้องการมากกว่า สามถึงห้า ล้านบาท แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคำนวณ ไม่เคยถามตัวเองว่า แล้วเรามีแผนหรือยัง พอแก่ตัวลง ร่างกายเริ่มป่วย ค่าใช้จ่ายพุ่งสูง ลูกหลานก็มีภาระของเขาเอง แล้วคุณจะยืนอยู่ตรงไหนของชีวิต นี่คือความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง แต่ทุกคนต้องเจอ เพราะชีวิตหลังเกษียณไม่ได้ถูกวัดด้วยเงินเดือนที่คุณเคยได้ แต่มันวัดด้วยเงินที่คุณยังเหลือหลังเลิกทำงาน อย่าหลอกตัวเองด้วยคำว่า ค่อยว่ากัน เพราะเวลาไม่เคยรอใคร ทุกเดือนที่คุณยังไม่เริ่มออม คือเดือนที่คุณเสียโอกาสในการให้เงินงอกงาม จำไว้ ความจนหลังเกษียณไม่ได้เกิดเพราะคุณขี้เกียจ แต่มันเกิดจากคุณไม่เคยวางแผนตอนยังมีแรง
สอง เข้าใจความจริงของเงิน เงินไม่เคยทรยศใคร แต่มนุษย์ต่างหากที่มักจะหลอกตัวเองเรื่องเงิน คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องหาเงินเยอะๆถึงจะเก็บได้ แต่ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องมีรายได้มากเพื่อจะมีเงินเหลือ คุณแค่ต้องจัดการเงินที่มีให้มันอยู่กับคุณนานที่สุด คนที่ได้เงินเดือน สองหมื่น แล้วออม สองพัน ทุกเดือน มีค่ามากกว่าคนที่ได้เงินเดือน หนึ่งแสน แต่ไม่เคยเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะสุดท้ายสิ่งที่กำหนดอนาคตไม่ใช่รายได้ แต่คือพฤติกรรมทางการเงิน หลายคนบ่นว่าออมไม่ได้ เพราะรายจ่ายมันเยอะ แต่ถ้ามองลึกลงไปจะพบว่ารายจ่ายส่วนใหญ่คือสิ่งที่เราเลือกเอง กาแฟแก้วละร้อย เสื้อผ้าใหม่ทุกเดือน มือถือเครื่องล่าสุด ทั้งหมดนั้นไม่ได้ผิด แต่ถ้าทุกบาทที่ใช้ทำให้คุณถอยห่างจากอิสรภาพทางการเงิน มันก็ควรถูกตั้งคำถาม เงินมีหน้าที่สำคัญสองอย่าง คือ คือปกป้องและปลดปล่อย มันปกป้องคุณจากความไม่แน่นอนของชีวิต และปลดปล่อยคุณจากการต้องอยู่ในสิ่งที่ไม่อยากอยู่ แต่จะทำแบบนั้นได้ คุณต้องรู้จักให้เงินทำงานแทน ไม่ใช่แค่ทำงานหาเงิน ซึ่งจุดเริ่มต้นง่ายที่สุดคือ เปลี่ยนจากใช้ก่อนค่อยเก็บ เป็นเก็บก่อนค่อยใช้ สูตรของคนรวยทั่วโลกคือ pay yourself first แปลตรงตัวว่า จ่ายให้ตัวเองก่อนใคร ทันทีที่เงินเดือนเข้า หักไว้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อัตโนมัติ เก็บเข้าบัญชีออม บัญชีลงทุน หรือกองทุนเกษียณ ก่อนจะเริ่มใช้จ่ายส่วนที่เหลือ มันอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่เชื่อไหมว่า แค่ทำแบบนี้สม่ำเสมอ คุณจะกลายเป็นคนมีเงินเก็บ โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เงินไม่ได้ต้องการให้คุณฉลาดที่สุด แต่มันต้องการให้คุณมีวินัยที่สุด เพราะคนที่ออมได้ไม่ใช่คนที่มีเงินเหลือ แต่คือคนที่ตั้งใจเหลือเงินทุกเดือน จำไว้ เงินไม่ได้ทำให้คนมีความสุขขึ้นเสมอไป แต่ไม่มีเงินนี่แหละทำให้ทุกอย่างในชีวิตยากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น
สาม เริ่มต้นออมวันนี้ ไม่ต้องรอพร้อม คำว่าพร้อมเป็นข้ออ้างที่ฟังดูดี แต่มันคือเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ ไม่เคยเริ่มต้นอะไรเลย หลายคนพูดว่า เดี๋ยวมีเงินเหลือก่อน ค่อยเก็บ ขอใช้หนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่มออม รอรายได้เยอะกว่านี้ก่อน แล้วจะเริ่มจริงจัง แต่ความจริงคือ ถ้าคุณไม่เริ่มตอนที่ยังมีน้อย คุณก็จะไม่มีวันเริ่มตอนที่มีมาก เพราะคำว่า นิสัยการใช้เงินไม่ได้เปลี่ยนไปตามรายได้ ถ้าคุณเคยใช้หมดทุกเดือนตอนมีรายได้หนึ่งหมื่น คุณก็จะยังใช้หมดทุกเดือนตอนมีรายได้แสน สิ่งที่เปลี่ยนอนาคต ไม่ใช่รายได้ที่เพิ่ม แต่คือพฤติกรรมที่เปลี่ยน ลองคิดง่ายๆ ถ้าคุณออมวันละ หนึ่งร้อย บาท เดือนหนึ่งคุณเก็บได้ สามพัน บาท ปีหนึ่งคือ สามหมื่นหกพัน บาท และถ้าคุณเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในเวลา ยี่สิบ ปี คุณจะมีเงินประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เงินล้านไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวินัยเล็กๆที่ไม่เคยหยุดทำ อย่าคิดว่าเงินร้อยบาทมันน้อย เพราะเงินก้อนใหญ่ เริ่มจากเหรียญบาททุกเหรียญ เหมือนการปลูกต้นไม้ ไม่มีใครเห็นผลในวันแรก แต่ถ้าคุณรดน้ำทุกวัน มันจะโตขึ้นจนกลายเป็นร่มเงาที่ให้ความสุขในอนาคต หลายคนไม่ออม เพราะกลัวว่าชีวิตจะลำบาก แต่จริงๆแล้ว การไม่ออมเลย นั่นแหละคือความลำบากของชีวิตในอนาคต คุณไม่ต้องออมเยอะ ไม่ต้องเริ่มใหญ่ เริ่มแค่พอไหว แต่อย่าหยุด เริ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ พอเริ่มชิน ก็ขยับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์พอมีโบนัส ก็กันไว้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยทางการเงินที่มั่นคง การออมไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่คือเรื่องของความต่อเนื่อง เพราะสุดท้าย คนที่มีเงินเก็บไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แต่คือคนที่เริ่มก่อน และไม่เลิกกลางทาง ทุกบาทที่คุณเก็บในวันนี้ คือการซื้ออิสรภาพของตัวเองในวันข้างหน้า และทุกวันที่คุณยังไม่เริ่ม คือวันที่คุณกำลังแลกอนาคตของตัวเอง กับข้ออ้างที่ไม่มีวันหมด อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง มีแค่วันนี้ที่คุณเลือกจะเริ่ม หรือเลือกจะผัดวันไปอีกหนึ่งวัน และวันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่รอจนสายเกินไป
สี่ ใช้ดอกเบี้ยทบต้นเป็นพลังทวีคูณ มีคนบอกว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ถึงกับพูดไว้ว่า คนที่เข้าใจมันจะได้รับผลประโยชน์จากมัน ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ จะต้องจ่ายมันไปตลอดชีวิต คำพูดนี้จริงแบบไม่ต้องตีความเลยครับ เพราะดอกเบี้ยทบต้น คือการให้เงินทำงานแทนคุณ มันต่างจากการออมธรรมดาตรงที่ เงินไม่ได้หยุดโต แค่เพราะคุณหยุดใส่เพิ่ม แต่มันยังโตต่อจากดอกที่กลายเป็นต้น ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณออมเดือนละ สามพัน บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเก็บแค่ สิบ ปี คุณจะมีประมาณ สี่แสนสี่หมื่น บาท ถ้าเก็บต่ออีก สิบ ปี รวมเป็น ยี่สิบ ปี จะกลายเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และถ้าเก็บต่ออีก สิบ ปี รวมเป็น สามสิบ ปี จะพุ่งขึ้นเป็นเกือบ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เห็นไหมครับ คุณออมเพิ่มอีกแค่ สิบ ปี แต่เงินเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว เพราะมันคือพลังการทบต้น ดอกเบี้ยที่งอกดอกเพิ่มเรื่อยๆ และที่น่าทึ่งคือ ช่วงปีแรกๆ ผลตอบแทนดูเหมือนไม่มาก แต่พอเวลาผ่านไป เงินจะเริ่มโตแบบกระโดด เหมือนลูกหิมะที่กลิ้งจากยอดเขา ยิ่งนานยิ่งใหญ่ นั่นแหละคือเหตุผลว่า คนที่เริ่มก่อนได้เปรียบที่สุด
คุณไม่ต้องเก่งเรื่องการลงทุน แค่เข้าใจหลักการทบต้นก็พอ สิ่งสำคัญไม่ใช่ผลตอบแทนสูงแค่ไหน แต่คือระยะเวลาที่คุณปล่อยให้มันงอก และสิ่งที่ฆ่าความมหัศจรรย์นี้ได้มีอย่างเดียว คือการหยุดกลางทาง เพราะเมื่อคุณหยุดออม ดอกเบี้ยก็หยุดทบ วงจรที่ควรโตแบบพุ่ง กลับถูกตัดขาด ดังนั้น อย่าหยุด อย่าถอน อย่าท้อ แม้จะออมได้น้อยก็ขอให้ต่อเนื่อง เพราะทุกบาทที่คุณเก็บวันนี้ คือเมล็ดเงินที่กำลังเติบโตอยู่ใต้ดิน ดอกเบี้ยทบต้น คือรางวัลของคนมีวินัย ไม่ใช่ของคนที่โชคดีจำไว้ครับ เวลา บวกวินัย เท่ากับความมั่งคั่ง และสองสิ่งนี้ไม่มีใครให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเอง
ห้า พลังของเวลา บวกดอกเบี้ยทบต้นในชีวิตจริง เวลาคือสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนมีเท่ากัน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะใช้มันสร้างผลลัพธ์ได้เท่ากัน ในเรื่องของเงิน เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคนมีวินัย และคือศัตรูตัวร้ายของคนที่ผัดผ่อนประกันพรุ่ง มาดูตัวอย่างจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดคุณไปตลอดชีวิต สมมติว่ามีคนสองคน A และ B A เริ่มออมตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี เดือนละ สามพัน บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอครบ ยี่สิบ ปีตอนอายุ สี่สิบห้า A หยุดออม รวมแล้วเขาใส่เงินทั้งหมดแค่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ส่วน B ไม่ได้เริ่มตอนนั้น เพราะคิดว่า เดี๋ยวค่อยเก็บ เขาเริ่มตอนอายุ สามสิบห้า ปี ออมเดือนละ สามพัน บาทเหมือนกัน ผลตอบแทนเท่ากัน หกเปอร์เซ็นต์แต่เขาออมยาวไปจนถึงอายุ หกสิบ รวม ยี่สิบห้า ปีเต็ม รวมเงินต้นทั้งหมด เก้าแสน บาท ตอนนี้ลองเดาสิ ใครมีเงินมากกว่ากันตอนอายุ หกสิบ คำตอบคือ A มีมากกว่า เพราะเงินของ A เริ่มทำงานตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบห้า มันถูกทบต้นนานกว่า แม้เขาหยุดออมไปตั้งแต่ สี่สิบห้า แต่ดอกเบี้ยยังโตไปเรื่อยๆ สุดท้ายตอนอายุ หกสิบ A จะมีเงินประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท ส่วน B มีแค่ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท เห็นไหมครับ A ลงทุนน้อยกว่า แต่มีเงินมากกว่า เพราะเขาเริ่มเร็วกว่าแค่ สิบ ปี นี่คือพลังของเวลาที่หลายคนมองข้าม คุณไม่จำเป็นต้องรวยหรือมีรายได้สูง คุณแค่ต้องเริ่มก่อน เพราะเวลาคือสิ่งเดียวที่ซื้อไม่ได้ แต่เพิ่มค่าให้เงินคุณได้มากที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณออมเดือนละ หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณจะมีเงินเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท แต่ถ้าเริ่มตอนอายุ สี่สิบ ปี คุณต้องออมเดือนละ สามพัน บาทถึงจะได้เท่ากัน เพียงเพราะเริ่มช้า สิบห้า ปี คุณต้องออกแรงมากขึ้นถึง สาม เท่า เพื่อผลลัพธ์เท่ากัน นี่แหละ คือค่าของเวลาที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในสมุดบัญชี แต่มันคือโอกาสในชีวิตที่คุณกำลังเสียไป ทุกครั้งที่ยังไม่เริ่ม ดอกเบี้ยทบต้นบวกเวลาเท่ากับ เครื่องจักรผลิตความมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุดในโลก และคนที่เริ่มก่อน คือคนที่ชนะ ตั้งแต่ยังไม่รู้ตัว ดังนั้น อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้มีเยอะ เริ่มเท่าที่มี แล้วปล่อยให้เวลาทำงานให้คุณ เพราะสุดท้าย ความแตกต่างระหว่างคนที่ยิ้มได้ตอนแก่ กับคนที่น้ำตาซึมตอนดูบัญชีธนาคาร ไม่ได้อยู่ที่ใครหาเงินเก่งกว่า แต่อยู่ที่ใครเริ่มก่อน และใครไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง หก ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำระหว่างออมเงิน หลายคนตั้งใจออม แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะการเริ่มออมนั้นง่าย แต่การออมให้ถึงต่างหากที่ยาก และนี่คือ ห้า ข้อผิดพลาดสำคัญ ที่คนส่วนใหญ่ทำโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ หนึ่ง ออมโดยไม่มีเป้าหมาย คนจำนวนมากเก็บเงิน แต่ไม่รู้จะเก็บไปเพื่ออะไร เพราะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน สุดท้ายพอมีเหตุเล็กๆเข้ามา เช่น มือถือพัง หรือเจอโปรลดราคา เงินออมก็ถูกใช้ทันที การออมที่ไม่มีจุดหมาย เหมือนการเดินทางโดยไม่มีแผนที่ คุณจะหลงง่ายและหยุดกลางทาง เริ่มจากกำหนดให้ชัด ออมเพื่อเกษียณ ออมเพื่อบ้าน ออมเพื่อความมั่นคง เพราะเป้าหมายที่ชัดจะสร้างวินัยที่มั่นคง ข้อที่ สอง ออมไปใช้ไป บางคนออมได้แต่ก็ถอนมาใช้อยู่ดี เพราะเก็บไว้ในบัญชีเดียวกับบัญชีรายจ่าย วิธีแก้คือ แยกบัญชีอย่างเด็ดขาด บัญชีออมต้องห้ามแตะเว้นแต่เหตุจำเป็นจริง ๆ ข้อที่ สาม ผัดวันประกันพรุ่ง ไว้เดือนหน้าเริ่มจริงจัง เดี๋ยวโบนัสออกก่อน ปีใหม่ค่อยตั้งเป้า สุดท้ายผ่านไปอีกปีโดยไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ เวลาที่คุณเสียไป อย่ารอเวลาเหมาะสม เพราะมันไม่มีวันมาถึง มีแต่วันนี้ที่คุณเริ่มหรือไม่เริ่ม
ข้อที่ สี่ ไม่ต่อยอดเงินให้โต เก็บเงินอย่างเดียวแต่ไม่ให้มันทำงาน เหมือนปลูกต้นไม้แต่ไม่รดน้ำ อย่าแค่ฝากเงินไว้ในบัญชีดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินคุณจะสู้เงินเฟ้อไม่ได้ หันมาศึกษาการลงทุนง่ายๆ เช่น กองทุนรวม หุ้นปันผล หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ เพื่อให้เงินงอกแทนแรง ข้อที่ ห้า ลืมปรับแผนตามชีวิต บางคนเริ่มออมตอนอายุ ยี่สิบห้า แล้วใช้แผนเดิมถึง ห้าสิบ แต่ชีวิตเปลี่ยน รายได้เปลี่ยน ภาระเปลี่ยน แผนการเงินก็ต้องปรับตาม เพราะเงินไม่ใช่สิ่งตายตัว มันต้องเติบโตพร้อมกับคุณ จำไว้ คนที่ออมได้ไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ปัญหาทำลายวินัย อุปสรรคมีไว้ให้ปรับ ไม่ใช่ให้หยุด เพราะสุดท้าย ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความสม่ำเสมอที่คุณทำทุกเดือน โดยไม่เลิก
วันนี้ คุณอาจยังหัวเราะได้ เพราะยังมีรายได้เข้าทุกเดือน เพราะยังมีแรงลุกไปทำงาน เพราะยังมีคนรอบข้างให้พึ่งพิง แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างนั้นจะเปลี่ยนไป รายได้จะหยุด ร่างกายจะอ่อนแรง และคนที่คุณเคยช่วย ก็อาจช่วยคุณไม่ได้ตลอดไป แล้วคุณจะเหลืออะไร ถ้าไม่มีเงินเกษียณ อย่าปล่อยให้ชีวิตหลังเกษียณ ต้องกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวป่วย กลัวเป็นภาระให้ใคร เพราะความกลัวเหล่านี้มันหายไปได้ ถ้าคุณเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรวย ไม่ต้องมีรายได้เป็นแสน แต่คุณต้องเริ่มออมและไม่หยุด เงินเกษียณไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากวินาทีที่คุณตัดสินใจ เริ่มเก็บบาทแรก จำไว้ อิสรภาพหลังเกษียณไม่ใช่เรื่องของคนแก่ แต่มันคือของขวัญจากตัวคุณในวันนี้ ที่ส่งต่อให้ตัวคุณในวันข้างหน้า อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีแรงแล้วค่อยเริ่ม เพราะตอนนั้นคุณจะได้แค่พูดว่า รู้งี้เริ่มตั้งแต่เมื่อก่อน วันนี้คุณยังหัวเราะได้ แต่ถ้าไม่มีเงินเกษียณ วันนั้นคุณจะร้องไห้จริงๆ เริ่มตอนนี้เถอะครับ ไม่ต้องรอพร้อม เพราะทุกบาทที่คุณออมในวันนี้ คือรอยยิ้มในวันที่คุณไม่ต้องทำงานอีกต่อไป และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากเริ่มต้น กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน จากวันนี้จนถึงวันที่คุณยิ้มได้ ด้วยเงินของตัวเอง